สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงวันนี้นะครับ สำหรับในช่วงนี้ฝนเริ่มที่จะกลับเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับแต่ว่ายังถือว่ากระจายการกระจายตัวของฝนยังน้อยอยู่นะครับ ในช่วงวันนี้จนถึงประมาณวันที่สิบเก้านะครับลักษณะฝนก็จะตกเยอะในส่วนด้านที่รับมรสุมนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูโมเดลนะครับจับตาดูตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับยี่สิบมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนดีขึ้นนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีร่องมรสุมนะครับตัวนี้สำคัญนะครับอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะ เลื่อนลงมาพาดผ่านในส่วนของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือนะครับ เจ้าตัวร่องมรสุมนี่เองที่จะส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่และก็การกระจายตัวของฝนก็ จะค่อนข้างจะดีนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลช่วงนี้ดูไปเรื่อยๆนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะเน้นทางด้านโซนที่รับมรสุมนะครับแล้วก็อีสานจะเน้นตอนบนกับตอนล่างสุดส่วนอีสานตอนกลางฝนอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวไปดูหลังจากวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยการกระจายตัวของฝนก็จะดีขึ้นนะครับตอนนี้โมเดลอยู่ที่วันอังคารที่สิบแปดนะครับ อยู่ที่วันอังคารนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำก็ยังมีลุ้นฝนกันต่อเนื่องอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีการกระจายตัวไม่ดีเนี่ยนะครับพอเข้าช่วงบ่ายถึงค่ำด้านรับมรสุมก็คือด้านตะวันตกก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็รวมทั้งภาคใต้ด้วยนะครับตรงนี้โมเดลวันที่สิบแปดช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นช่วงดึกๆถึงกลางคืนก็จะเลื่อนมาทางด้านฝั่งอีสานนะครับฝนเลื่อนจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับตามทิศทางของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมนะครับแล้วก็จะหายไปในช่วง ดึกๆนะครับ แล้วก็พอตรงนี้โมเดลวันที่สิบเก้านะครับตรงนี้โมเดลวันที่สิบเก้ามิถุนายนช่วงเช้ายังไม่มีอะไรนะครับการกระจายตัวของฝนยังน้อยอยู่นะครับ แต่พอช่วงบ่ายนะครับก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นนะครับฝั่งตะวันตกก่อนนะครับนี่ครับ ฝั่งทางด้านตะวันตกของประเทศก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ กระจายตัวเข้ามาข้างในนะครับ จนกระทั่งดึกๆก็จะหายไปนะครับดึกๆอีสานตอนบนกับอีสานตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนได้เกือบทุกวันนะครับในช่วงนี้นะครับการกระจายตัวของฝนแต่อีสานตอนกลางยังโอกาสฝนน้อยอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาจับตาดูในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ วันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับเช้ายังไม่มีอะไรนะครับ พอช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนก็จะดีขึ้นนะครับ นะครับการกระจายตัวของฝนเริ่มมาแล้วนะครับในช่วงบ่าย บ่ายตั้งแต่บ่ายวัน พฤหัสบดีที่ยี่สิบนะครับก็จะเห็นครอบคลุมทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทางด้านฝั่งตะวันตกนี่นะครับ แล้วก็ภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออกนะครับภาคใต้บางส่วนนะครับ ยังไม่เยอะนะครับเดี๋ยวไปดูในช่วงวันนี้นะครับ พอช่วงค่ำนะครับก็กระจายตัวโซนภาคกลางมากขึ้นแล้วก็หลังจากนั้น พอ กลางคืนก็เลื่อนมาทางด้านอีสานครับยังเน้นอีสานตอนล่างกับอีสานตอน บนอยู่นะครับอีสานตอนกลางยังไม่มีเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็นข้อมูลคาดการณ์ระยะประมาณสิบวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลที่ตรงกับข้อมูลทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวจะพาไปเช็คข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงวันที่ยี่สิบนะครับ พอช่วงบ่ายถึงค่ำฝนก็กระจายตัวดีนะครับนี่นะครับ ก็คือเกือบทุกวันนะครับโซนทางด้านอีสานตอนบนอีสานด้านตะวันออกนะครับพอช่วงดึกๆมีโอกาสจะเจอฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธร อำนาจเจริญร้อยเอ็ดนะครับ อุบลราชธานีสุรินทร์นะครับศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ ตรงนี้เป็นในช่วง วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็มีการแช่นะครับแล้วหลังจากนั้นพอพอวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดช่วงบ่ายฝนจะเยอะนะครับเดี๋ยวดูโมเดลศุกร์ยี่สิบเอ็ดช่วงบ่ายนะครับแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน อ พอช่วงเช้ายังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับช่วงเช้ายังยังฝนน้อยอยู่และหลังจากนั้นพอช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยนะครับฝนจะเริ่มเข้ามาแล้ว การกระจายตัวของฝนนะครับตรงนี้เป็นช่วงหัวค่ำนะครับจะ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือสีเข้มเลยนะครับไล่มาตั้งแต่นครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์ ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับโคราช สระแก้วปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ไล่ตามอีสานตอนล่างร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลนะครับยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับนี่คือช่วงประมาณค่ำวัน ศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอดึกๆก็ฝนก็เลื่อนไปด้าน ฝั่งนี้นะครับอีสานตอนบนนะครับ พอช่วงค่ำๆดึกๆนะครับแถว หนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็อีสานล่างบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับขอนแก่นนะครับอีสานกลางเริ่มมีฝนกระจายเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นวันศุกร์นะครับช่วง ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสองนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มาต่อเนื่องเช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับ หลังจากนั้นในช่วงนี้จะมีร่องมรสุมนะครับลงมาพาดผ่านในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็จะมีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ กระจายตัวของฝนนะครับเดี๋ยวไปดูนี่นะครับพอช่วงประมาณนี้ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะเห็นว่าครอบคลุมในส่วนของอีสานนะครับอีสานเกือบทั้งหมดนะครับ อีสานตั้งแต่ด้านบนลงมาจนถึงด้านล่างแล้วก็ภาคกลางทั้งหมดนะครับภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลวันเสาร์นะครับช่วงค่ำวันเสาร์นะครับจะเห็นการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็พอช่วงวันที่ วันเสาร์ที่ยี่สิบสองก็ยังแช่อยู่นะครับจนถึงดึกๆแล้วก็พอใกล้เที่ยงคืนก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับพอดึกๆเลื่อนขึ้นไปด้านบนแถวนู่นนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครครับแล้วก็ด้านตะวันออกนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะครับ โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับแล้วก็ทางด้านตะวันออก สระแก้วนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงประมาณ ดึกๆของคืนวันเสาร์นะครับต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวไปดูเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะครับ พอวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามช่วงเช้าก็ยังแช่อยู่โซนฝั่งอีสานตอนบนนะครับอีสานด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะกลับเข้ามาอีกทีในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับช่วงนี้ก็จะมีร่องมรสุมพาดผ่านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงจะเห็นนะครับจะเห็นลักษณะของลมมีกำลังแรงอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่นะครับ พอช่วงวันอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ประมาณช่วงค่ำนะครับฝนจะมาเยอะช่วงค่ำถึงดึกนะครับรอบตั้งแต่ช่วงนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปจะเห็นว่าการกระจายตัวของฝนนะครับครอบคลุมภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับตรงนี้โมเดลในช่วงวันที่ ยี่สิบสามนะวันอาทิตย์ เจ็ดวันข้างหน้านะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็พอดึกๆฝนค่อนข้างจะแช่นะครับท่านผู้ชมลักษณะฝนตกแบบนี้จะค่อนข้างได้น้ำได้เนื้อพอสมควรนะครับแล้วก็ดึกๆก็เลื่อนกลับไปทางด้านฝั่งอีสานตอนบนนะครับเพราะฉะนั้นอีสานตอนบนก็จะรับฝนค่อนข้างเยอะนะครับ หนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์โซนนี้นะครับแล้วก็ตะวันออกจันทบุรีตราดนะครับ ภาคเหนือด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลช่วงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสามนะครับช่วงค่ำช่วงคืนนะครับดึกๆนะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ต่อเนื่องเช้าวันจันทร์นะครับ อาทิตย์ที่ยี่สิบสามต่อเนื่องเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะครับก็จะเห็นนะครับมีกลุ่มฝน แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีในช่วงดึกๆนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับหัวค่ำถึงดึกนะครับ เที่ยงก็เริ่มที่จะมีเค้าลางแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น นี่นะครับพอช่วงหัวค่ำนะครับประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาก็การกระจายตัวครอบคลุมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะดีนะครับ ครอบคลุมเหนือแล้วก็อีสานกลางตะวันออกนะครับยกเว้นภาคใต้ตอนล่างนะครับ แล้วก็พอดึกๆก็เลื่อนนะครับไปด้านบนนะครับตรงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงแล้วก็ร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในส่วนของตอนบนของประเทศไทยนะภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้จะเป็นแนวร่องมรสุมนะครับ ก็นี่นะครับพอดึกๆก็จะเป็นโซนทางด้าน อีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือนะครับที่มีโอกาสจะเจอฝนตกหนักรวมทั้งตะวันออกนะครับภาคใต้ฝั่งที่รับมรสุมนะครับ แล้วก็ดูไปนะครับตรงนี้วันอังคารช่วงเช้าแล้วนะครับวันอังคารที่ยี่สิบห้า ดูลักษณะของกลุ่มฝน ก็จะมากลับมาอีกทีในช่วงบ่ายๆนะครับในช่วงค่ำๆนะครับบ่ายแก่ๆถึงหัวค่ำแล้วก็ถึงดึกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ดูการกระจายตัวของฝน ก็จะมานี่นะครับในช่วง หัวค่ำนะครับฝนรอบนี้จะมาในช่วงหัวค่ำเยอะนะครับจนถึงดึกนะครับแล้วก็การกระจายตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงนี้ก็จะเห็นในส่วนของ โมเดลจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับสิบวันนะครับสิบวันล่วงหน้าก็จะเห็นลักษณะการกระจายตัวของฝนนะครับ แล้วก็ถ้าไปเทียบกับโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้จะทำโมเดลไว้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับตรงนี้ ข้อมูลถ้าเป็นช่วงวันที่สิบหกคือวันนี้เนี่ย ลักษณะการกระจายตัวของฝนยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับจะอยู่ตามชายขอบอีสานตอนบนมีลุ้นแล้วก็ภาคเหนือด้านบนนะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก พอวันที่สิบเจ็ดก็เริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับมีโอกาสจะเกิดภาค อีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางนะครับตรงกลางแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคเหนือตอนบนนะครับ พอวันที่สิบแปดนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังกระจายตัวไม่ดีเท่าไหร่มีทางด้านภาคใต้ฝั่งที่รับมรสุมนะครับกับภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็สิบเก้าก็เริ่มกระจายตัวดีขึ้นนะครับจะเห็นว่าเริ่มกระจายเข้ามาข้างในมากขึ้นภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอีสานใต้อีสานตอนบนนะครับแล้วก็ภาคกลางตอนบนเหนือตอนล่างกลางตอนบนแล้วก็ภาคใต้ฝั่งที่รับมรสุมนะครับ แล้วก็พอช่วงวันที่ยี่สิบนะครับจะเห็นว่าอีสานตอนบน อีสานตอนบนแล้วก็ อีสานตอนใต้ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับมีการกระจายตัวของฝนดีนะครับวันที่ยี่สิบแต่ว่าจับตาดูวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเห็นการกระจายตัวของฝนชัดเจนขึ้นนะครับครอบคลุมในโซนอีสานเกือบทั้งหมดนะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นลักษณะการกระจายตัวครอบคลุมอีสานทั้งหมดแล้วก็ตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ภาคเหนือรวมทั้งภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งด้านตะวันตกนะครับจนถึงเกือบถึงฝั่งตะวันออกนะครับ ตรงนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พอวันที่ยี่สิบสองก็เช่นเดียวกันนะครับอีสานนะครับมีการกระจายตัวของฝนดีนะครับอีสานแล้วก็กลางภาคเหนือบางส่วนแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ภาคใต้ก็ยังคงเป็นในโซนทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะครับจะเห็นนะครับ ฝนเริ่มหนักขึ้นนะครับอีสานด้านตะวันออกแล้วก็อีสานใต้นะครับตะวันออกกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับภาคใต้มีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างดีนะครับจนกระทั่งวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็ยังมีการกระจายตัวฝนดีนะครับนั่นก็คือจากโมเดลนี้ถ้าให้การกระจายตัวดีที่สุดก็คือตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจะเริ่มมีการกระจายตัวที่ดีของฝนซึ่งเกิดจากปัจจัยสองส่วนนะครับคือในเรื่องของ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับในขณะเดียวกันร่องมรสุมก็จะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็ส่งผลทำให้การกระจายตัวของฝนดีขึ้นนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศราชการยุโรปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ